หนึ่งสองสาม
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวสิริฟ้าวัสยากูลค่ะ
ั บ
ดิฉันนางสาวสายรุ้งทองโปร่งค่ะ
ผมนายวฐากูร โรจน์ทนงค์ครับ
นายธวัชชัย ประทุมดีครับ
วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับอาเซียนของเรา การกำเนิดของอาเซียน อาเซียนหรือสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อตั้งขึ้นโดยสนธิสัญญากรุงเทพเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีสถิติผู้ก่อตั้งประเทศใหญ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์
เพื่อ เพื่อจัดตั้งสมาคมความร่วมมือกันในการเพื่ออัตราการการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ การพัฒนาสังคม การวัฒนธรรม ในกลุ่มประเทศสมาชิกและการดำรงรักษาสันติภาพและความมั่นคงในพื้นที่ และเป็นการเปิดโอกาสให้ให้คลายข้อให้คลายข้อพิพากษาระหว่างประเทศสมาชิกอย่างสันติภาพ
ประเทศอาเซียนมีสิบประเทศ หนึ่ง บรูไน สอง กัมพูชา สาม อินโดนีเซีย สี่ ลาว ห้า มาเลเซีย หก พม่า เจ็ด ฟิลิปปินส์ แปด สิงคโปร์ เก้า เวียดนาม สิบ ประเทศไทย
ความหมายของสีสัญลักษณ์อาเซียน สีเหลืองคือความรุ่งเรือง สีแดงคือความกล้าหาญและมีอิทธิพล สีขาวคือความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินคือสันติภาพและความมั่นคงครับ
พวกเราขอจบเพียงการรายงานเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ดูมือ
พลิ้วลู่ลมโบกสะบัดใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญญาณแห่งสัญญาทั้งใจ วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปัน เศรษฐกิจมันคงก้าวไกล Raise our flag high, sky high, embrace pride in our heart. A S E A N, we are bonded as one.